สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.4 นะคะ แบบฝึกหัด 1.4 เป็นเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะคะ เราไปเริ่มกันเลย แบบฝึกหัดนี้นะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่ ข้อที่ 1 ใหญ่บอกว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใดนะคะ ข้อที่ 1 11 เป็นตัวประกอบของเป็นตัวประกอบเฉพาะของ 88 นะคะ นักเรียนต้องแยกออกเป็น 2 ความหมาย ความหมายแรกก็คือเป็นตัวประกอบหรือเปล่า และเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่านะคะ ถ้า2จำนวน2กรณีนี้เป็นทั้ง2ข้อนี้ถึงจะถูก ถ้าไม่เป็นถ้ากรณีใดกรณีหนึ่งไม่ใช่นะคะ ก็จะไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะคะ บางข้ออาจจะเป็น ตัวประกอบ เฉพาะ ตัวประกอบแต่จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะอย่างนี้ก็จะถือว่าผิดนะคะ แต่บางข้ออาจจะเป็น จำนวนเฉพาะแต่ไม่ใช่ตัวประกอบของจำนวนนั้นก็จะไม่ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นข้อที่ถูกต้องทั้งสองกรณีต้องเป็นจริงเท่านั้นนะคะ ไปดูข้อที่ 1 11 เป็นตัวประกอบของ 88 ถูกไหมคะ ข้อนี้ถูก และ 11 เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะ ถูกอีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหมคะ ถูก เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็เขียนว่า ถูก ใช่ไหมคะ เพราะอะไรนักเรียนก็เขียนเหตุผลลงไป เพราะนะคะ 11 เป็นตัวประกอบของ 88 นะคะ และอะไรคะ และ 11 เป็น จำนวนเฉพาะ นะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ ก็คือแยกเป็นทั้ง2กรณีคือเป็นตัวประกอบด้วยและต้องเป็นจำนวนเฉพาะข้อนี้ถึงจะถูกนะคะ ไปดูข้อที่2นะคะ เดี๋ยวคุณครูขยาย นะคะ ข้อที่2ข้อที่2นะคะ57เป็นตัวประกอบเฉพาะของ57ข้อนี้นะคะ57เป็นตัวประกอบเฉพาะของ57ข้อนี้ถูกไหมคะ ข้อนี้ผิดนะคะ57เป็นตัวประกอบของ57ถูกแต่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนก็เขียนเหตุผลลงไปเลย นะคะ ผิดนะคะจอตัวปากกาครูกับ ไปช้ากว่าครูนะคะนักเรียนก็ดูไปช้าๆได้นะคะ นักเรียนก็บอกว่าผิดเพราะนักเรียนก็ใส่เหตุผลไปเหมือนข้อที่1นะคะ57เป็น ตัวประกอบของ57ถูกไหมคะ แต่ นะคะถ้ามันค้านกันเราใช้คำว่าแต่ทำไมคะ57ไม่ เป็น จำนวน เฉพาะนะคะเสร็จแล้วนะคะ ดูข้อที่3รอเลยนะคะ ข้อที่3 3และ23เป็นตัวประกอบเฉพาะของ69นะคะ2จำนวนนี้ นะคะนักเรียนต้องเอามา พิจารณาเลย3เป็นตัวประกอบของ69ไหมเป็น3เป็นจำนวนเฉพาะ23เป็นตัวประกอบ69ไหมเป็นและก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยถ้าคนไหนจำจำนวนเฉพาะ1ถึง100ได้นะคะนักเรียนก็จะสามารถทำได้เลย บางคนไม่ต้องไปนั่งหารอะไรเลยนะคะก็จะทำได้เลยเราก็เขียนว่า ครูเขียนให้สวยกว่านี้หน่อย นี่ค่ะก็เขียนว่า ถูก เพราะ3และ23เป็นตัวประกอบของ69และ นะคะ และอะไรคะ3และ23เป็น จำนวน เฉพาะนะคะ คำว่าตัวประกอบเฉพาะนักเรียนก็ต้องแยกเป็น2อยู่แล้วนะคะคำว่าตัวประกอบ1นะคะจำนวนเฉพาะ1เพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาเราต้องพิจารณาทั้งสองกรณีนะคะ ไปดูข้อถัดไปนะคะข้อที่4ข้อที่5นะคะ35เป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของ70 35เป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของ70นะคะข้อนี้ นักเรียน เราต้องทำอะไรก่อน เรายังไม่ต้องไปพิจารณานักเรียนว่ามันมากที่สุดหรือน้อยที่สุดนักเรียนดูก่อนว่า35เป็นจำนวนเฉพาะไหม35เป็นตัวประกอบของ70ก็จริง35คูณ2เป็น70ถูกไหมคะแต่35ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ต้องหาว่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดก็ผิดแล้วนะคะเราก็ตอบเลย ว่า ผิด เพราะ35อะไรคะ เป็นตัว ครูพูดเร็วกว่าปากกาครูอีกนะ เป็นตัวประกอบเฉพาะ ขออภัย เป็นอะไรคะเป็นตัวประกอบ ของ70แต่อะไรคะแต่35ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะ บางคนทำข้อสุดท้ายเสร็จแล้วมั้งนี่ ข้อที่5จำนวนเฉพาะทุกจำนวนมีตัวประกอบเฉพาะเพียง2จำนวนคือ1กับตัวมันเองนะคะจำนวนเฉพาะทุกจำนวน มีตัวประกอบเพียง2จำนวน คือ1กับตัวมันเอง นักเรียนจำคำว่าความหมายของจำนวนเฉพาะได้ไหมจำนวนเฉพาะเขาบอกว่า คืออะไรคะจำนวนที่มากกว่า1คะ จำนวนเฉพาะที่มากกว่า1และมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1กับตัวมันเองแต่ตัวประกอบเฉพาะทำไมคะ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้น1เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะไม่เป็นข้อนี้ตอบอะไรคะผิด เพราะ1ไม่เป็นจำนวน เฉพาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่2ในหน้าที่11นะคะเติมคำตอบนะคะ มีกี่ข้อเอ่ยมี5ข้อย่อยนะคะเขาให้เราเติมคำตอบเดี๋ยวคุณ ข้อที่1ตัวประกอบเฉพาะของ29ตัวประกอบเฉพาะของ29เราจะหาตัวในตัวอย่างนะคะในตัวอย่างของคลิปที่แล้วเราเรียนรู้แล้วว่าตัวประกอบเฉพาะหา เราต้องหาตัวประกอบเฉพาะตัวประกอบก่อนแล้วถึงเราจะรู้ว่าตัวประกอบเฉพาะคืออะไรนะคะ เรามาหาตัวประกอบของ29ก่อน ตัวประกอบของ29มีอะไรบ้างคุณครูขอ เดี๋ยวครูโน้ตไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีน้ำเงินหาตัวสีดำหาตัวประกอบของ29ก่อนนะคะ อะไรที่คูณกันได้29บ้างนะคะก็จะมีอะไรคะ1กับ29ถูกไหม1กับ29นะคะ1กับ29จำนวนอื่นมีไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ29ก็จะมีจำนวนเดียวคืออะไรคะ ก็คือ 29 นะคะ ข้อที่ 2 ตัวประกอบเฉพาะของ 55 ได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนหาตัวประกอบของ 55 ก่อนนะคะ ตัวประกอบของ 55 ก็จะมี 1 กับ 55 นะคะ อะไรอีกคะ 5 กับ 11 ถูกไหม อะไรอีก 5 กับ 11 มีอะไรอีกคะ อะไรที่หาร 55 ลงตัว หรืออะไรบ้างที่คูณกันได้ 55 หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 55 มีอะไรคะ มีอะไรคะ มี 5 กับ 11 นะคะ 5 กับ 11ต่อมาข้อที่ 3 ตัวประกอบเฉพาะของ 62 เราก็ต้องไปหาอะไรคะ หาตัวประกอบของ 62 ก่อน อะไรที่คูณกันได้ 62 มั่ง ก็จะมี 1 คูณกับ 62 2 คูณกับอะไรคะ 2 คูณกับ 31 อะไรอีก หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 62 ก็จะมี 2 กับ 31ต่อไปข้อที่ 4นะคะ ข้อที่ 4 ตัวประกอบเฉพาะของ 76 ได้แก่อะไรบ้าง เราหาตัวประกอบของ 76 ก่อนนะคะ ตัวประกอบของ 76 ก็จะมี 1 76 อะไรอีกคะ 2 กับอะไรคะ 19 อะไรอีก หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 76 ก็จะมี 2 กับ 19 ถ้าบางคนท่องจำนวนเฉพาะได้แล้วจำจำนวนเฉพาะได้ทุกตัวนะนักเรียนจะง่ายมาก เพราะนักเรียนหาตัวประกอบเสร็จปุ๊บนะคะ นักเรียนก็จะได้เลย จะรู้เลยว่าตัวไหนคือจะจำนวนเฉพาะนะคะ ก็จะตอบได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 คุณครูเลื่อนข้อที่ 5 ตัวประกอบเฉพาะของ 100 เราหาตัวประกอบของ 100 ก่อนนะ ตัวประกอบของ 100 รู้สึกจะมีเยอะเนาะ1คูณ100 ได้ 100 นะคะ2คูณ50 เป็น 100 4คูณ25 เป็น 100 ถูกไหม อะไรอีกคะ 5 5คูณอะไรได้ 100 คะ5คูณ20 เป็น 100 หมดยังหมดแล้วนะคะ บางคนมองเห็นแล้วนะคะว่าตัวจำนวนเฉพาะของตัวประกอบข้อนี้คืออะไร ก็จะมี 2 กับอะไรคะ 2 กับ 5 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนดให้ ก็คือนักเรียนต้องทำอะไรก่อนคะ หาตัวประกอบก่อนแล้วค่อยหาจำนวนเฉพาะนะคะไปดูข้อ 3 ใหญ่ของแบบฝึกหัด 1.4 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เติมคำตอบข้อละ2จำนวนนะคะเติมคำตอบข้อละ2จำนวนเขาบอกว่าให้เรา หาจำนวนที่มี2และ3เป็นตัวประกอบเฉพาะ อย่างเช่นอะไรบ้างให้ยกตัวอย่างมา2จำนวนนะคะการที่เมื่อกี้เราหา ตัวประกอบเฉพาะใช่ไหมคะนักเรียนเราก็คือหาจำนวนที่2จำนวน มันหาตัวที่หารมันลงตัว เดี๋ยวคุณครูเลื่อนไปดูตอนนี้ อย่างข้อนี้หาตัวประกอบเฉพาะเห็นไหมคะเราหาตัวประกอบเฉพาะเนี่ยเราจะหาตัวที่หาร100ได้ลงตัว แต่ถ้าเป็นหาข้อที่3ใหญ่เนี่ยเราจะหาตัวนี้แทนนะคะซึ่งเขาหามาให้แล้วว่าตัวประกอบเฉพาะคืออะไรให้เราหาจำนวนนี้แทน วิธีการนักเรียนใช้วิธีการใช้พหุคูณนะคะ2กับ3คูณกันเป็นเท่าไหร่ลูกเป็น6ใช่ไหมคะ2กับ3คูณกันเป็น6เพราะฉะนั้นพหุคูณของ6พหุคูณก็คือการคูณไปเรื่อยๆถูกไหม อย่างเช่น2คูณ3เป็น6แน่นอน2กับ3ต้องหาร6ลงตัวแน่นอนเพราะ2คูณ3เป็น6ถูกไหมเหมือนข้อนี้เลยคะเนี่ยที่เราได้มาเพราะว่า2คูณ50เป็น100 2เป็นตัวประกอบเฉพาะ2หาร100ได้ลงตัวนะคะ2คูณ3เป็น6เพราะฉะนั้น6คูณ2เป็น10 2คูณไปเรื่อยๆแน่นอนถ้า2กับ3คูณกันเป็น6พหุคูณของ6มันก็ต้องหาร มี2กับ3เป็นตัวประกอบเฉพาะแน่นอน ต่อไป3กับ5นักเรียนก็จับมาทำอะไรกันคะ คูณกันนะคะจับ2จำนวนนี้คูณกันนะคะ3คูณ5เป็นเท่าไหร่15พหุคูณของ15ก็คืออะไรคะ15 1 15 15 2เป็น30เขาให้หาแค่2จำนวนนะคะ เดี๋ยวคุณครูโน้ตไว้ พหุคูณ นะคะใช้พหุคูณ ต่อไปข้อที่3 5กับ7เป็นตัวประกอบเฉพาะของจำนวนใด5กับ7 5 7เท่าไหร่คะ5 7 35 35 2เป็น70คูณกันนะ2 5 2 5 7 2คูณ5เป็นเท่าไหร่คะ เป็น10 10คูณ7เป็น70นะคะเอา3จำนวนเลยค่ะทีนี้ คูณกันก็เป็น70 70คูณ2เป็น140นะคะ บางคนอาจจะแถมให้คุณครูนะเนี่ยหาต่อได้อีกนะเนี่ย7 3เท่าไหร่คะ210นะคะ ต่อไป2คูณ3คูณ11 2 3 6 6คูณ11เป็น 66นะคะ66คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ132แถมให้คุณครูก็ไม่ว่านะคะเป็นการฝึกท่องสูตรคูณไปในตัวเนาะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ ก็มี เพียงเท่านี้ในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะคะแล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสวัสดีค่ะ